สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิงวิงมีคนมาแอบส่งพลังงานบวกเป็นเพื่อนไข่อีกแล้วตรงนี้นะคะ ดูเหมือนว่าน่าจะ doing fine just fine <laughs> นะโอเค พลังงาน energy นี้เป็น set love message นะคะ มาดูพลังงาน love message ที่เป็น energy future love ตรงนี้หน่อยสิว่าพลังงานเนี่ยไพ่จะเป็นไปแนวไหนนะ ก่อนอื่นฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้กันตรงนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามที่แบบติดตามมาอยู่ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้ว หรือว่าเป็นผู้ติดตามใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับมากๆ แล้วก็ก่อนอื่นก็คือไข่จะประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมอะเนาะ ก็คือไข่จะมีการดูดวงส่วนตัวด้วย แล้วก็มีการรับทำ wallpaper ด้วยนะคะ ก็คือ ดวงก็จะแบ่งเป็นแบบ 3 ประเภทหลักๆ ก็คือเป็นดวงด่วนแบบโปรหลักแล้วก็โปรเสริม โปรด่วนก็จะเป็น 199 ที่อ่านไพ่ไม่เกิน 3 ข้อ ได้คำตอบด่วนๆภายใน 1-2 วัน อ่านไพ่แบบสั้นๆ ไม่เกิน 5 นาทีอะไรประมาณนั้นนะ 3 4 5 นาทีอะไรแบบเนี้ย ทีนี้โปรหลักก็จะเป็นโปรที่คุ้มสุด โปรหลักจะได้ไพ่ที่เป็นไพ่ทั้ง 3 เซตเลย ก็คือได้ไพ่รัก ได้ไพ่พื้นดวง 15 ใบรวม ได้ไพ่คำถามเจาะทั้งหมด 3 เซต เริ่มต้นที่ 399 แล้วก็ราคามันจะมีหลายราคามากๆ ไปจนถึงไม่อั้น แล้วก็จะมีโปรเสริมที่เป็นโปรส่องความรู้สึกด้วยนะคะ โปรเสริม จะเป็นโปรที่เอาไว้เน้นส่อง feeling ของคน เน้นส่องความรู้สึกของคนโดยเฉพาะเลย นะ แล้วก็มีไพ่พิเศษที่ไข่สับให้ มีแถมให้ มีแอบส่องอะไรแบบนี้ให้อ่ะ แล้วก็สั่งวอลเปเปอร์นะคะ ก็คือไข่ต้องบอกว่าวอลเปเปอร์ของไข่ด้วยราคาแบบนี้ ด้วยการที่เทียบหลาย ๆ อย่างแล้วต้องบอกเลยว่าหายากมาก ๆ ไข่คิดราคาให้ต่ำมากเมื่อเทียบกับการที่ไข่แต่งให้แบบไม่กัก คือของแต่งสีสันข้อความพลังงานบวกๆทุกอย่างเลย และใช้ไพ่ให้ถึง 5 ใบที่สวยมาก ไพ่ชุดที่ไข่ใช้เป็นไพ่ชุดที่หายากในการแต่งไพ่แล้วก็สวยมาก แล้วก็ต้องบอกว่าปกติราคาแบบนี้ คุณจะหาไพ่5ใบแบบนี้ไม่ได้ แล้วก็แต่งเยอะๆแบบนี้หายากมากค่ะ ฉะนั้นใครสนใจไม่ว่าจะเป็นการสั่ง wallpaper หรือว่าจองคิวดูดวงก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ นะคะขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาอย่าแอดมาเล่นนะ มีบางคนตรงนี้ที่ยังทำอยู่นะ วันก่อนๆนี้ก็มีคือมีแอดมาแล้วเงียบ แล้ว ไม่อ่านเงียบหรือแบบว่าทำเป็นเนียนๆนิ่งๆ ถ้าใครที่แอดมาแบบนี้ไม่จริงจังจริงใจอย่าแอดมานะคะ เพราะว่าคือไลน์นี้ไม่ใช่ไลน์สาธารณะ มันเป็นไลน์ส่วนตัวของใครอะไลน์ที่เอาไว้ดูดวงกับไลน์ทำวอลเปเปอร์เท่านั้นนะคะ โอเคเรียบร้อยนะ ทีนี้มาดูพลังงานไพ่กันไพ่ใน energy นี้มีพลังงาน chemistry heart to heart conversation ในกองไพ่แล้วก็มีไพ่ energy ที่เป็นพวกไพ่ wedding retreat ไข่มีความรู้สึกว่า ไม่ว่ายังไง คนบางท่านในคลิปนี้คุณจะมีรักที่พลังงานในอนาคตเนี่ยคนบางคนนี้มีแนวโน้มรักที่น่ารักรักที่มีเคมีต่อกันรักที่คุยกันรู้เรื่องรักที่เข้ากันได้รักที่สามารถที่จะ ดูแลใส่ใจกันได้รักที่สามารถที่จะหมายให้กับว่าเหมือนคนสองคนที่รู้ใจหรือเข้าใจล่ะเหมือนแบบ มันจิ๊กซอว์ที่มันพอดีกันเคมีที่มันเข้ากันอะไรแบบเนี้ยนะคะด้วยพลังงานที่ไพ่ต่อๆมามีแบบนี้และไข่มีความรู้สึกว่า รักอนาคตบางท่าน คือขอโทษด้วยสำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าไม่รอรักเก่าแล้วค่ะแต่พลังงานของบางท่านรักอนาคตของบางท่านมีพลังงานอดีตแฝงอยู่ด้วยค่ะ ทีนี้ มาแล้ว จะมาเรียกร้องความสนใจตอนแม่อัดคลิปตลอดเดี๋ยวนี้ เอเดนแบบเบื่อเมื่อไหร่มัมมี่จะทำงานเสร็จอะ <laughs> พลังงานมี energy นี่ ไพ่มีไพ่สิงห์6ดาบ คิงถ้วยแล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะมัมมี่ไม่เก็บมัมมี่ไม่เก็บให้ลูก มัมมี่ไม่เก็บให้เลย นะไพ่ตรงนี้มี energy ของสิงห์คุณอาจจะเป็นสิงห์หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นสิงห์ได้ที่เป็นรักแบบ future love ตรงนี้ พลังงานนี้มีคนที่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนพลังงานตรงนี้มีคนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานธาตุลมได้ด้วย ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ที่สำคัญไพ่มี energy แบบนี้ด้วยมีพลังงานที่เกี่ยวกับลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูได้ สิ่งที่สำคัญคือพลังงานตรงนี้ ใครมีความรู้สึกว่ารักในอนาคตบางท่านเป็นพวกคู่ที่สามารถที่จะมีความวนเวียนมาจากอดีตได้ด้วย เพราะด้วยความที่มันมี infinity อยู่ในบางไพ่ตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญ บางท่านน่ะเกี่ยวกับรักหรือเกี่ยวกับคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความ ยากรู้สึกถึงการที่จะต้องเป็นแบบผู้หญิงหรือผู้ชายที่ strong และหนักแน่นเพื่อคบหรือ สานสัมพันธ์หรือเอาให้อยู่กับใครบางคนตรงนี้ค่ะที่เป็น energy คลิปนี้และที่สำคัญบางคนมีรักต่างวัยด้วย มีบางคนมีรักต่างวัย คุณอาจจะเด็กกว่าเขามาก หรือคุณอาจจะแบบอายุมากกว่าเขามากได้ มีพลังงานต่างวัยแน่นอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่า คือ energy บางท่านตรงเนี้ยมันมีพวกคนบางคนที่ส่องพวกคุณด้วยนะ มีใครบางคนส่องพวกคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แต่มันมีคนที่ส่องหรือพยายาม spy หรือเช็คกันอยู่ตรงนี้ เพราะอย่างที่บอกคือรักที่เป็นอนาคตบางครั้งอ่ะ มันเป็นคนที่เป็นพวกอดีตกลับมาได้ด้วยนะคะ energy ตรงนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์รักของบางท่าน พลังงานรักของบางท่านน่ะ ในอนาคตอ่ะ มันจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ว่าเหมือนคล้ายๆกับบางท่านคุณอาจจะต้องเหมือนแบบฝ่าความยาก พิสูจน์ในเรื่องของความอดทน จิตใจที่หนักแน่นและ strong อะไรแบบนี้หรือเขาเรียกว่า สถานการณ์รักที่บางที ทำให้เหมือนคล้ายๆกับจะต้องฝึก inner peace บางครั้ง นะ ทีนี้ energy มีไพ่พลังงานแบบนี้ด้วย ใครจะต้องบอกว่าและไพ่ในกองอ่ะมันมีไพ่6ถ้วยกับ4ถ้วย6ถ้วย4ถ้วย ใครมีความรู้สึกว่าบางท่านในคลิปนี้ก็ยังมีพลังงานที่ยังไม่สามารถที่จะ เหมือนคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าจะใช้คำว่ามีบางคนที่ยังใจอ่ะ ยังแอบมีใจให้กับ อดีต มีบางคนที่ยังมีใจที่ยังเทไปหรือยังแอบแบบว่าแอบหวังว่าอดีต จะมีการกลับมาอะไรแบบนี้ไข่รู้สึกว่าไพ่มี energy นี้ เพราะฉะนั้นมันจะมีพลังงานที่รักของบางท่านตรงเนี้ยนะคะ ตัวคุณหรือตัวพวกเขาเหล่านั้นที่เป็นแบบที่จะเป็นคู่กันได้อะมีพวกบางคนที่ต้องเจออย่างเช่นว่า รักที่ผ่านในเรื่องของการที่ มีใครหายกันไปในชีวิต ตัวพวกคุณอาจจะเป็นคนที่หายจากใครไปหรือตัวพวกคุณมีใครที่หายออกไป ตัวพวกเขาเหล่านั้นที่สามารถเป็นคู่รักของคุณได้มี energy ของการที่ต้องเผชิญอะไรบางอย่างแบบนั้นเช่นเดียวกันสำหรับบางคนที่อย่างเช่นว่าแบบ เจอช่วงเวลาของความที่จะต้องมีความแบบโสดหรือนิ่งบ้าง จะต้องมีช่วงเวลาที่บางทีแบบว่ามีใครหายไปในชีวิต มีช่วงเวลาที่ต้องอยู่ในช่วงของการที่ take a break ในเรื่องของความรักแล้วยังรอพลังงานบางอย่างให้เกิดขึ้นอยู่Energy ตรงนี้ใครบางคนยังมีแรงดึงดูด ถึงพวกเขาเหล่านั้นอยู่ที่เป็นพวกรักที่สามารถเป็นรักในอนาคตของกันและกันได้อยู่ตรงนี้ ทีนี้ไข่มีความรู้สึกว่า พลังงานในคลิปนี้น่ะมันเป็นคลิปที่เหมือนคล้ายๆกับต้องรอให้ผ่านช่วงเวลาแบบ ความนิ่งหรือการ take a break บางอย่างไป หรือบางคนตรงนี้โดยเฉพาะคนที่โสดที่มาดูคลิปนี้เลยอะ มันจะต้องรอจังหวะบางอย่างให้ผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไป เพราะว่าไพ่มันมี energy ที่เป็นไพ่แบบนี้ด้วย มันเป็นไพ่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่า moving forward เป็นไพ่ที่สถานการณ์บางอย่างในชีวิตจะต้องผลักดันให้ผ่านจุดตรงนี้ไป ให้ผ่านจุดวันนี้ไป ให้ผ่านไปสู่ ช่วงเวลาข้างหน้าที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ไพ่ในข้อความเซตแรกมีพลังงานแบบนี้ You have me lost in my emotion. I feel like a ticking time bomb. แล้วก็มี I'm struggling to let go of the 3D world. คือไข่มีความรู้สึกว่า พลังงานของพวกคุณ หรือพวกเขาเหล่านั้นที่เป็นรักในอนาคตได้ตรงเนี้ย มันเหมือนคล้ายๆกับว่ามันมีความอึดอัดบางอย่าง หรือความแบบทุลักทุเลบางอย่างในเรื่องของชีวิตรักที่บางทีแบบว่าบางคนยังรู้สึกว่า ยังรู้สึกแบบ fail fail หรือ lost lost กับการสูญเสียหรือในเรื่องของความผิดหวังในความรัก หรือบางทีบางคนมีในเรื่องของการโสดแล้วยังรอผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปอยู่ เพราะมันยังมีไพ่ struggling อยู่เลย ไอ้พวกไพ่ struggling แบบเนี้ย แล้วมีไพ่ ticking time ด้วย คือมันเป็นไพ่ของคนที่หมายถึงว่า ทุกอย่างในเรื่องของความรักในดวงใกล้ๆตรงนี้ อาจจะเหมือนคล้ายๆกับ ขรุขระหรือ ไม่ราบรื่น แล้วก็มีพลังงานที่หลายๆอย่างคือบางทียังเป็นอุปสรรคหรือเหมือนคล้ายๆกับ มีขวากหนามในเรื่องของพลังงานรักอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็ต้องบอกตรงนะไพ่ในวันนี้ energy บางอย่างที่เป็นไพ่เหรียญก็ยังขาดอยู่ด้วย แล้วก็ไพ่ต้องบอกตรงว่าไพ่ใหญ่ที่เป็นไพ่สวยๆมากๆอ่ะ มันก็ยังขาดอยู่ เพราะไพ่ในวันนี้เป็นไพ่ใหญ่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่เป็นไพ่สิงโตอยู่ใบเดียว ผู้หญิงกับสิงโตที่เป็นไพ่ strength คือ ต้องบอกเลยนะ โดยเฉพาะผู้หญิงด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงวันนี้ที่คุณรอพลังงานรักที่เป็น future love ที่สดใสและสวยงาม คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่ายังไง คุณจะต้องผ่านอดีตและปัจจุบันไปให้ได้อย่างสวยงามและ strong และหนักแน่นค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงเลยนะ แต่ถามว่าผู้ชายเช่นเดียวกันไหม ผู้ชายที่เจอพลังงานรักที่ energy ที่ว่าแบบยังรอใครอะไรแบบเนี้ย ขอให้คุณมีความหนักแน่นและมองไปในจุดที่ดีเสมอ มีพลังงานบวกที่คิดดีๆเสมอ ทีนี้อ่ะรู้สึกว่า อ๋อ มีคนตรงนี้แบบอ้อนแม่ อยากให้แม่ป้อนนม อยากให้แม่ป้อนนมเหรอครับ มีคนอยากให้แม่ป้อนนมนะครับ อะไรลูก มีคนอยากให้แม่ป้อนนม อ่ะโอเค ทีนี้ไหนมาดูไพ่ในเซตต่อมาหน่อยสิ ข้อความต่อมาเนี้ย พลังงานจะบอกอะไร ขอดูพลังงานข้อความจากรักในอนาคตของพวกคุณหน่อยว่าเขามีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ รักในอนาคตของพวกคุณต้องการจะบอกอะไรโหไพ่ดีดออกมาเลย รักในอนาคตโอ้ไพ่ดีดออกมาเลยอะ รักในอนาคตของพวกคุณโอ้ไพ่ดีดออกมาเลยว้าวโอเค alright มีไพ่ที่มีพลังงานที่แบบว่าอยากจะออกมาเหลือเกินเพราะฉะนั้นไข่ก็จะสับให้แบบ ให้เกินในคลิปนี้ด้วยอะ เซตนี้สับให้เกินเลย ขอดูพลังงานหน่อยว่า energy จะเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว ว้าว Oh my god คืออย่างที่บอกพลังงานมี energy พวก รักในอนาคตบางท่านตรงนี้เป็นพวกพลังงานของคนที่ยังเป็นแบบอดีตที่รอการกลับมาเพราะว่าไพ่บางอย่างอ่ะ มันมี energy ที่ไม่ว่าจะเป็นไพ่นางฟ้าในกองที่มีไพ่ retreat ไม่ว่าจะเป็นไพ่พลังงานที่มี energy ที่เป็นไพ่4ถ้วย6ถ้วยอยู่ในกองไพ่และมีไพ่บางอย่างที่เห็นได้ชัดว่ามีดาบบางอย่างที่เป็นคนที่บางทีดวงรักบางท่านนิ่งโสดเงียบมีใครหายกันไปคุณหายจากเขาไปเขาหายจากคุณไปหายต่อกันไป มีพลังงานแบบนี้นี่ energy มีไพ่นี้นะคะใบแรก don't leave please I know my action disappointed you I am ready to make amends คือมีใครบางคนตรงนี้ที่รู้สึกว่าอย่าจากกันไปอย่าหายกันไปนะฉันรู้ว่าฉันทำให้คุณผิดหวังฉันพยายามจะแก้ไขฉันพร้อมที่จะแก้ไข พลังงานนี้เป็น energy ที่มาจากพวกเขาบางท่าน ที่อยากจะมาเป็นรักในอนาคตของพวกคุณได้ที่รู้สึกแบบนี้ และนี่คือหมายถึงเพราะมันเป็นไพ่แบบนี้ต้องบอกตรงว่ามันมีพวกคนที่เป็นอดีตแล้วอยากแก้ไข แล้วรู้ตัวว่าทำให้อีกคนหนึ่งผิดหวัง Our divine reunion is close in 3D be patient ไพ่มี 3D ขึ้นถึง2เซตเลยอะ เนี่ยมันมีคนที่รอการ reunion จริงๆมันเป็นรักในอนาคตบางท่านที่มาจากอดีตด้วย คือ ไม่เข้าใจเลยว่าไพ่อดีตมักจะขึ้นมาแทรกในแต่ละคลิปเสมอเลยอะ Now that we are united we can work anything out. Yes, I mean like ขอโทษบางทีเวลาไข่พูดภาษาไทยบางครั้งไข่จะติดพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าพอมาอยู่ที่เนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษตลอดไข่ไม่ได้พูดไทยกับใครเลยเพราะฉะนั้นคือมันจะติดแบบนี้ที่ต้องพูดไทยแล้วเผลอพูดภาษาอังกฤษทันทีมันจะเหมือน automatic เลยค่ะ คือเอาง่ายๆว่า ใช่มันคือพลังงานของคู่รักบางท่านที่แบบว่าอย่างเช่น มีการที่บางคนมีการกลับมาในช่วงใกล้ๆแบบนี้ของคลิปนี้ได้ แล้วมันมีการคาดหวังหรือหวังผลบางอย่าง มันมีพลังงานของบางคนที่อยากจะให้ทุกอย่างมัน work out หรือ work everything out คือหมายความว่าให้ทุกอย่างมันโอเคหรือไปรอดไพ่แบบนี้แปลเป็นภาษาง่ายๆคือ เราอยากให้มันกลับมาแล้วมีรักที่เราทำได้และผ่านไปได้และสำเร็จไปได้อะไรแบบนี้ Energy มีไพ่นี้ด้วย Why do you stay away from me? The game of running away must stop. There is nothing to fear. มีพลังงานของรักบางคนตรงนี้ที่เป็นพวกที่แบบว่า หยุดสงครามประสาทหรือว่าหยุดเกมแบบนี้ หยุดเกมนี้กันเถอะ เกมที่แบบว่า running away คือเกมที่แบบ วิ่งวิ่งไปไปมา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 หายหายอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็น energy ของคนที่รู้สึกแบบนี้ พวกคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้กับใครอยู่ตรงนี้ได้ด้วย เออ We are twin flames. Our divine union is meant to be. คือและไพ่ต้องบอกเลยนะไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่อยากจะออกมามากๆ และเป็นไพ่ที่ไข่แถมให้ตรงนี้ด้วย อ่ะโอเคไพ่มีพลังงานนี้ในกองไพ่ Don't ignore me on purpose. This attitude is not helping. ใครที่พยายามจะนิ่ง พยายามจะเงียบ พยายามจะบล็อก พยายามจะหาย พยายามจะอะไรคือเอาง่ายๆนะ บางครั้งอะไอสิ่งที่ไข่พูดอะมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเป็นพลังงานของพวกเขาเหล่านั้นที่ไม่ใช่พวกคุณ แต่บางครั้งไข่ไม่สามารถบอกพวกเขาตรงๆได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เรามาฟังไว้เป็น guideline แล้วก็บางคนมันอาจจะเป็นพลังงานความรู้สึกหรือเป็นไพ่ที่เป็น energy ของพวกคุณเลยได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบาง energy มันสามารถเป็นไพ่ที่เป็นของคนพวกเขาเหล่านั้นที่พวกเขาไม่ได้มาเห็นคลิปของไข่นึกออกปะคะเออ ทีนี้ไข่จะมีไพ่นี้ให้นะ ปิดท้าย message ตรงนี้ให้หน่อย ขอดูหน่อยว่ารักในอนาคตของคุณรู้สึกไงกับคุณ <laughs> วันนี้เอเดนครบ 14 เดือนนะคะ Happy 4 months old ลูก Happy 4 months 14 โทษ I'm sorry. Happy 14 months. You are such a good boy. เป็นเอเดนเป็นเด็กดีมาก เป็นเด็กเลี้ยงง่าย เป็นเด็กตลก เป็นเด็ก happy มีความสุขร่าเริง แข็งแรงอ่ะลูกนะ I know. Are you happy? Uh-huh. Just let mommy do this. Like let mommy done this and I will feed you again soon. Okay. มาข้อความของรักในอนาคตนะคะ รักในอนาคตของพวกคุณมีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อย รักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงถึงพวกคุณบ้าง รักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงถึงพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อยนะคะรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงถึงพวกคุณบ้าง รักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงถึงพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อยสิ ไพ่มีในพลังงานนี้ Almost done, almost done. Don't cry ลูก ไพ่มี I am in a dark place, spirit is sending me light มีบางคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่มันแบบมืดมน มีช่วงเวลารักที่เขาเรียกว่าจะต้องใช้พลังของความแบบนิ่ง เยียวใจ เยียวยาความรู้สึก พลังของการที่อยู่ในจุดที่จะต้องผ่านช่วงเวลาหลุมดำไปให้ได้ในชีวิตรักนะคะ ไพ่มีพลังงานนี้ I'm undecided about us. I need time to think this through. Don't rush me. มีพลังงานบางท่านตรงนี้ที่เป็นพวกที่แบบว่า อย่าเร่งเร้า อย่ารีบร้อน ความรักหรือแม้กระทั่งความรู้สึกของบางคนต้องการเวลาต้องใช้เวลาในการคิดในการตัดสินใจทุกอย่าง อย่าเร่งรัดนะคะ โดยเฉพาะใครที่แบบว่าคุณไม่ใช่คนที่รอรักในอนาคตที่เป็นใหม่ๆเลย หรือเป็นคนที่คุณไม่ได้รอรักในอดีตอะไรเลย แต่ในขณะเดียวกันคุณบางคนตรงนี้เป็นพวกพลังงานที่มีใครในชีวิตตรงนี้ แต่ว่ามันยังรอพลังงานของการตัดสินใจบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นบางท่านถ้ามีสถานการณ์แบบนั้น แล้วอยากให้คนเหล่านี้ที่เป็นพวกคนที่ดูดูหรือดิวดิวหรือเดทเดทอะไรกันอยู่ อยากให้เป็นรักในอนาคตเนี้ย บางคนอะพยายามอย่าเร่งนะคะ บางครั้งความรักคือไม่ต้องเร่ง มันเป็นเรื่องของเวลาและจังหวะที่สวยงาม แล้วก็ความพร้อมความรู้สึกหลาย ๆ อย่างมันประกอบกัน ทีนี้มันไม่เก็บให้แล้วนะลูกนะ I want to make this work. I want to make this work คือมีพลังงานตรงนี้ที่บางคนต้องการที่จะเพราะว่าในไพ่ของคุณมันมี energy นี้อ่ะ Now that we are united, we can work anything out นะมีคนร้องไห้ไพ่มันมี energy ที่เป็นพวกแบบว่า พลังงานลักษณะแบบนี้ก็คือ มันมีคนที่อยากจะทำให้รักในอนาคต สวยงาม ไปรอดไปได้ เออ มีไหมมีแหละ แต่อย่างที่บอกคือ บางท่านตรงนี้จะต้องหมายให้กับว่าใช้ความนิ่งสงบความเคลื่อนไหว ใช้ในเรื่องของ inner peace ความเข้าใจความอดทน ความหนักแน่น ความ strong ความมีเหตุมีผล และพลังงานตรงนี้มีพวกบางคนที่มีอีโก้สูงด้วยนะคะ พอไพ่มีไพ่ดาบโดยเฉพาะ energy นี้ด้วย แล้วก็ energy มีไพ่ที่เป็นพวก king ถ้วย king เหรียญอ่ะโทษ king ถ้วย king ดาบ ไพ่บางอย่างตรงนี้มีคนที่มีอีโก้สูง ไพ่นี้มาเป็นไพ่ที่มาตอกย้ำตรงนี้อีกก็คือ my ego is loud but I am listening to my soul I am striving for spiritual enlightenment คือพลังงานตรงนี้ energy บางคนอะมีอย่างที่บอกคือ ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ คุณอาจจะมีอีโก้เขาอาจจะมีอีโก้หรืออาจจะมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ แต่บางครั้งในเรื่องของความรัก คือมันไม่สามารถที่จะฟังแต่เขาเรียกว่าอคติหรืออีโก้ของตัวเองได้อย่างเดียว มันจะต้องเหมือนแบบเขาเรียกว่า ฟังคือ listening to my soul คือฟังหัวใจ ฟังความรู้สึก ฟังจิตวิญญาณ ฟังอะไรหลายอย่างที่คุณสัมผัสหรือได้รับหรือ sense ถึง อันนี้คือบอกไปถึงพวกเขาเหล่านั้นที่ไม่ได้มาเห็นคลิป หรือว่าไม่ได้มารู้จักไข่ด้วยนะคะ เออ นะ โอเค เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็น energy ของพลังงานที่เป็น future love ของคลิปที่เป็นเดือนนี้ ไข่มีแถมไพ่บางอย่างให้ด้วยในคลิปนี้ เพราะว่า energy ของไพ่ที่เป็นข้อความเซตที่2อ่ะ มีไพ่ที่อยากออกมามากๆเลย ที่เป็น DY อะนะ เออ มีพลังงาน DY อยู่ตรงนี้สูงด้วยนะคะเอาโอเคเรียบร้อยแล้วพลังงาน energy คลิปนี้มาให้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมี energy ของคลิปอื่นมาให้อีก รอติดตามนะคะทุกคน ก็บางครั้งคือไข่ไม่สามารถที่จะอัดคลิปเยอะๆได้มากๆต่อวัน เพราะว่าด้วยความที่ต้องเลี้ยงลูก ต้องดูดวงส่วนตัว ต้องทำ wallpaper ต้องทำอะไรหลายอย่างมากมายเลย วันหนึ่งของไข่คือยุ่งมากเหมือนกัน เออ ยุ่งมากๆ แล้วบางครั้งต้องหาเวลาเพื่อจะแบบออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ หาเวลาให้ตัวเองบ้าง อะไรแบบนี้ พักผ่อนนะคะ อ่ะโอเค เรียบร้อยวันนี้ไปก่อน ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper นะคะ ไม่ว่าจะแบบจะ add มาสั่ง wallpaper หรือจองคิว ดูดวงควบกัน หรือว่าจะมาสั่งอย่างหนึ่งหรือจองอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็ add มาที่ KHIDOZ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่ add มาอย่างที่บอก ขอเป็นคนที่พร้อมโอนพร้อมจองพร้อมแบบจริงใจจริงจังเท่านั้น ถ้าไม่จริงใจจริงจังอย่า add มานะคะ คือบางคนคือเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะบางคนคือไข่ต้องบอกตรงว่า บางคนไม่ได้คิดหน้าคิดหลังดีๆ แล้วบางคนแบบว่าเหมือนแบบเล่นๆน่ะ คืออย่ามาเล่น อย่ามาเล่นกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไลน์นี้ไม่ใช่ไลน์สาธารณะ มันเป็นไลน์ส่วนตัวที่พอไข่แบบเปิดตัวดูดวงหรือทำช่องหรือทำวอลเปเปอร์คือมันก็เป็นไลน์ที่หลาย ๆ คนอ่ะสามารถเข้าถึงหรือติดต่อไข่ได้เพื่อมาแบบติดต่อเรื่องพวกนี้ แต่ไม่ใช่ที่อยู่ดีแบบว่าจะมา add แบบสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรแบบนี้ขอความกรุณามาก ๆ เลยนะคะโอเค เรียบร้อยวันนี้ไปก่อน รักษาสุขภาพมีความสุขมากๆ มีพลังงานบวกเยอะๆ แล้วก็อะไรที่ไข่แนะนำไปบางอย่างเอาไปปรับใช้ได้ เพราะว่าที่ไข่พูดปากเปียกปากแฉะทุกคลิปเนี่ยเพราะไข่ทำแล้วมันเห็นผล แล้วมันก็เห็นผลหลาย ๆ ท่านแล้วด้วยกับคนที่ไข่แนะนำไป แล้วคนที่แบบคุยกันในไลน์ส่วนตัว คนที่เป็นลูกค้าลูกดวงอะไรแบบนี้ค่ะ มีคนที่เห็นผลหรือมีเรื่องดี ๆ เกิดขึ้นหลาย ๆ ท่านแล้ว เพราะฉะนั้น ก็นั่นแหละให้ไปแบบลองปรับใช้ดูนะคะ วันนี้ไปก่อนมีความสุขมากๆ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เอเดนบ๊ายบายลูก บ๊ายบาย